ในปัจจุบันที่อยู่อาศัยจัดว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิต แต่ในเมื่อเราต้องไปอาศัยในต่างพื้นที่ หรือเหตุที่จำเป็นต้องไปอาศัยในต่างพื้นที่ บ้านคงจะไม่ตอบโจทย์สำหรับการอยู่ลำพัง หอพักก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ประหยัดและเหมาะสมกับการอยู่ลำพัง และในปัจจุบันมีจำนวนหอพักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งหอพักแบบราคาสูง หอพักแบบราคามาตรฐาน และหอพักราคาถูก บางที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบ แต่บางที่ก็แทบจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วทุกคนดูจากอะไรจึงเลือกที่จะเข้าพัก ดูจากราคา ระยะทาง หรือเฟอร์นิเจอร์ จากปัญหาที่กล่าวมาทำให้เกิดหัวข้อวิจัยครั้งนี้คือ ปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกหอพักของนักศึกษา โดยใช้โพลของ Instagram Story เป็นคำถามคัดกรองผู้ทำแบบสอบถามจำนวน ยี่สิบ คน ได้ชายจำนวน หก คน และหญิงจำนวน สิบสี่ คน โดยจะส่งคำถามไปที่ Direct Message จากผลสำรวจ ระยะทางจากหอพักกับมหาวิทยาลัยมีผลต่อการตัดสินใจถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหอพักจะอยู่ในราคา สองพัน ถึง สามพัน บาทถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หอพักที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกเป็นหอพักประเภทพัดลมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้องการประหยัดค่าไฟ เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องมีผลต่อการตัดสินใจถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง หอพักควรมีโรงจอดรถแบบมีหลังคา และควรมีกล้องวงจรปิด สอง หอพักควรสมเหตุสมผลกับเฟอร์นิเจอร์